ก่อนอื่นเลยเนาะก็คือเข้าไปที่ Lightroom แล้วก็เพิ่มรูปภาพที่เราจะต้องการแต่งนะคะทุกคน ส่วนรูปภาพเนี่ยก็คือเราก็ต้องแบบ ใช้รูปที่มันมีสีในทิศทางเดียวกันนะคะ เช่นแบบสีครีม สีขาวอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะ แล้วก็เพิ่มมาเลยนะคะ เราก็เลือกมาสักหนึ่งรูปมาแต่งก่อนนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบโทนครีมครีมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ตรงแสงเนี่ยเราก็จะปรับตามนี้เลยนะคะ แสงตรงเนี้ยเราจะปรับสว่างแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ของเราจะปรับประมาณ 30 นะคะ ก็แล้วแต่รูปว่ารูปนั้นสว่างหรือมืดมากน้อยแค่ไหน ส่วน contrast เนี่ยเราก็จะลบไปที่ 30 นะคะ ไฮไลท์ลบ 50 แล้วก็เงาก็บวกเพิ่มเป็น 20 นะคะ มันจะได้แบบว่าไม่ดูทึบจนเกินไป ส่วนสีขาวเนี่ยก็ลบไปที่ 35 สีดำก็บวกเพิ่มเป็น 50 เลยค่ะทุกคน แล้วก็ไปที่สี นะคะ อุณหภูมิเนี่ยเราจะเพิ่มเป็น 10 นะคะ แต้มสีก็ลบ 3 นะคะ ความสดของสีก็ติดลบ 10 ส่วนความอิ่มสีเนี่ยก็ลบ 5 นะคะ แบบสีมันจะได้แบบไม่ดูเข้มจนเกินไปเนาะ ก็ไปที่ mix นะคะ แล้วก็ปรับตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือ ถ้าใครจะแต่งก็คือสามารถแคป ไปใช้กันได้นะ แล้วก็ปรับตามนี้แหละ ถ้าจะแต่งรูปต่อไปนะคะ ก็คือกด 3 จุดด้านบน กดคัดลอกการตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปรูปที่เราจะแต่งนะคะ ก็คือกดเหมือนเดิมเลย ก็คือกด 3 จุดด้านบน แล้วก็กดวางการตั้งค่านะคะ อันนี้ก็คือพี่จีฮุนนะคะ Treasure ซึ่งเป็นเหนือเมนของเราเองนะคะ เข้าเรื่องนะคะ ก็คือเราสามารถปรับความสว่างหรือว่าพวก contrast อะไรอย่างงี้นะคะ ให้มันแบบว่าดู balance กันที่สุดเนาะ เพราะว่าบางรูปอะแสงหรือแบบสีอะไรเงี้ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว บางรูปอาจจะแบบสีมันอาจจะสว่างกว่า หรือแบบสีมันสดกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับให้มันแบบว่า balance กันที่สุดเนาะ เพื่อแบบการคุมโทนมันจะได้แบบเป็นดูแบบเป็น mood โทนเดียวกันนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน มาอธิบายกันต่อเนาะ ก็คือถ้าใครจะต้องการคุมโทน IG เนี่ย ก็คือต้องมีการวางแผนก่อนลงเนาะ ว่ารูปเนี้ยมันจะเข้ากับรูปอื่นๆใน Instagram เราหรือเปล่านะคะ ก็ไปที่แอป Preview นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะทุกคน ก็คือถ้าจะต้องการเพิ่มรูปเข้ามานะคะ ก็ไปที่บวกด้านบนนะคะ เลือกโพสต์ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการลงได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบก่อนลงนะคะทุกคน ว่าเราจะต้องการแบบว่าลงรูปนี้ตอนไหนอะไรเงี้ย ให้มันแบบว่าเรียงรูปอะไรก่อนเนาะ เราก็เลือกหลายๆรูปได้นะคะ อันนี้ แล้วพอทีนี้เราก็มาเรียงรูปกันนะคะ เราอาจจะอธิบายว่า ก็คือถ้ารูปไหนมันเป็นแบบว่าสีใกล้เคียงกันนะคะ ก็ควรที่จะแบบว่ามาวางไว้อยู่ด้วยกัน อย่างเช่น สีน้ำตาลอะไรเงี้ย ควรจะไว้กับอีกรูปนึงที่แบบออกสีน้ำตาลเข้มๆ หรือว่ามีสีน้ำตาลอยู่ในรูปนั้นเนาะ มันจะได้เป็นแบบว่าในทิศทางเดียวกันเนาะ อย่างเช่นรูปพี่จีฮุนอย่างเงี้ย ก็มาไว้ใกล้เรานะคะ <laughs> เพราะมันแบบว่าดูไปกันได้เนาะ หมายถึงรูปนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ทำการแบบว่าเรียงรูปเนาะพอได้ภาพรวมที่ดีแล้วเนี่ยเราก็ทำการ โพสต์รูปใน IG ได้เลยนะคะ ก็คือเลือกโพสต์รูปตามปกติเลยนะคะทุกคน พอโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะทำการแชร์โพสต์ไปยังสตอรี่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงสตอรี่ไปเลยนะคะ แล้วก็แบบว่ามานั่งดูสตอรี่ตัวเองนิดนึง ก็คืออย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ bewithme__9 นะคะ ไปกดติดตามนะคะ ใครไม่กดติดตาม หยิกกีนะคะ เออ หวังว่าทุกคนจะแบบชอบแล้วก็แบบไปแต่งตามกันนะ บ๊ายบาย